สวัสดีครับวันนี้เราเข้ามาอยู่ในรายการ KASGAMMER Channel นะครับวันนี้เราจะมาสอนสร้างประตูนรกแบบเปิดปิดเองได้นะครับ ก่อนอื่นดูกันเลยครับ แบบนี้ผมจะสร้างหมดว่างเปล่านะครับ ก่อนอื่นก็ต้องเตรียมบล็อก ก่อนนะครับบอกอะไรไม่รู้ แล้วก็เตรียม อันนี้แล้วก็ อันไหนก็ได้ครับผมจะเลือกเอา อันนี้ความสวยงามครับ แล้วก็ อันนี้แล้วก็ เลเวอร์นะครับ แล้วก็อันนี้ แล้วก็ redstone แค่ก่อนนะครับ แล้วก็ขุดไป สี่บล็อกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่หนึ่ง หนึ่ง สองสามสี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สามสี่ หนึ่ง สอง ทีนี้ก็ ขุดไม่ต้องขุดนะครับพอไปครับ วางไปเลยนะ แล้วก็ บล็อกนี้ครับ แล้วก็วางอะไรครับ ดิสอะไรครับ ดิสเพนเซอร์ แล้วก็ต่อลงมานะครับ ถ้าใครดูไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูใหม่นะครับ ต่อมาสองบล็อกหนึ่งสอง ตัวนี้สาม แล้วก็ redstone ท็อปอะไรนะครับ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวนะครับ เราก็ต้องไปใส่นี่ก่อนนะครับ ไฟแช็ก น้ำ เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ เสร็จแล้วไฟแช็ก น้ำนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ประตูนรกของเรา เข้าไปเลย นี่นะครับนรกของเรา อ่าแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด แชร์กดไลค์ และหากมีอะไรผิดพลาดช่วยคอมเมนต์ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ